นี้เศรษฐกิจแย่จะตายห่าอยู่แล้ว กูเห็นไปนั่งทำม็อบกันเย้ยวเย้ยวเย้ยวใจทำรัฐประหาร ปัญญาอ่อน เศรษฐกิจมันยังพังไม่พออีกเหรอมึงคิดไม่ได้เลยเหรอ มึงคิดจะขัดขวางคนคนหนึ่งบริหารประเทศเพียงเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของมึงหรือความเกลียดชังของมึงแต่มึงไม่คิดเลยว่าประเทศจะเศรษฐกิจเป็นยังไง มึงคิดเยอะๆ มึงทำอะไรอย่าเอาแต่ประโยชน์ตัวเองเป็นที่ตั้งมองเห็นคนอื่นเขาด้วยว่าคนอื่นเขาไม่อยาก มึงจะมาอยากคนเดียวไม่ได้มึงจะมาคิดเองเออเองไม่ได้ว่าต้องทำแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้ต้องเอาแบบนั้น หัดมองถึงประโยชน์ส่วนรวมซะบ้างแล้วอย่ามาคิดเอง มึงพูดว่าแบบนี้เรียกว่าประโยชน์ส่วนรวมแต่ทำไมกูไม่คิดแบบมึงล่ะ แล้วมึงจะมายัดเยียดให้กูได้ยังไงล่ะว่ากูต้องคิดแบบเดียวกับมึง มึงบอกอันนี้แหละเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองแต่กูไม่เห็นว่ามันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองยังไงก็กูไม่เห็นมันเป็นประโยชน์มึงจะให้กูยอมรับว่าเป็นประโยชน์ได้ยังไง มึงต้องตั้งสติ พวกเราก็ปปสมึงจะพวกไหนมึงก็ไปไกลๆมึงไม่ต้องมาพวกกับกูกูไม่พวกใครทั้งนั้นอ่ะ กูไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายใครทั้งนั้น กูมีหน้าที่ในการเตือนสติทุกฝ่าย ให้ระงับยับยั้งสติสัมปชัญญะตัวเองให้มีสติในการใช้ชีวิตอย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกันสังคมมันบอบช้ำมากพอแล้ว เศรษฐกิจทุกวันนี้ก็ชิบหายวายป่วง ใช้ชีวิตพวกมึงก็ข้าวยากหมากแพงกันตายห่าอยู่แล้วมึงไม่ลำบากกันเลยเหรอต่อข้าวยากหมากแพงราคาทุกอย่างขึ้นหมื่นแต่เงินเดือนมึงขึ้นหรือเปล่า ก่อนมึงจะไปวุ่นวายกับอะไรมึงกลับมาจัดการตัวเองก่อนไหม มึงจะไปเยอะๆๆๆใครกลับมาดูตัวเองก่อน
Okay, let's go.
ว่าตัวมึงเองดีแล้วหรือยัง ตัวมึงเองยังไม่ดีด้วยซ้ำ การเงินการทองมึงยังลำบากลำบนอยู่เลยแต่ไปเยอะๆๆๆๆว่าเขามันจะได้หาอะไรขึ้นมา กูไม่พวกใครเท่านั้นแหละ ใครจะสีไหนก็สีไปกูไม่สีอ่ะ กูอยู่สีขาวเนี่ย มึงไปทะเลาะกันเศรษฐกิจมันยิ่งพัง มึงไม่เห็นแก่ประชาชนตาดำๆบ้างหรือไง ความลำบากลำบนมันเต็มไปหมด มึงเองก็ยังลำบากมึงเองก็ยังบ่นว่าเศรษฐกิจไม่ดีมึงยังไปซ้ำเติมทำให้เศรษฐกิจมันไม่ดีหนักเข้าไปอีก กูขายของทุกวันนี้ลำบากมาก กูไม่เคยมานั่งกินข้าวแล้วขายของทุกวันนี้กูต้องมานั่งกินข้าวนั่งแหกปากขายของไปด้วยไม่งั้นขายไม่ได้ มึงรู้ไหมความลำบากในการหาเงินหาทองทุกวันนี้มันหายากขนาดไหน มึงอย่าไปซ้ำเติมให้มันหาทำยากเข้าไปอีกให้เศรษฐกิจมันฝืดเคืองให้เศรษฐกิจมันลำบากเข้าไปอีก มึงกลับมาดูความเป็นจริงหน่อยตอนนี้มันชิบหายขนาดไหนแล้วมึงยิ่งทำให้เกิดการทะเลาะกันเศรษฐกิจมันยิ่งหนักลงกว่าเดิม มึงยิ่งไปประท้วงกันเศรษฐกิจมันยิ่งพังมากกว่าเดิม กูถึงบอกมึงประท้วงไปมึงก็ทำอะไรไม่ได้ แต่ไม่ใช่มึงไม่มีสิทธิ์ในการประท้วงประท้วงไปเถอะ ถ้ามันเกิดประโยชน์นะ แต่มึงอย่าลืมกลับมาทำที่ตัวเองก่อนอย่าลืมกลับมาแก้ไขตัวเองก่อนก่อนจะไปแก้ไขคนอื่น แก้ไขตัวเองได้แล้วหรือยัง มึงยังแก้ไขตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำ มึงจะไปแก้ไขใคร ผู้นำอาธรรมก็พาคนอื่นอาธรรมไปด้วย ผู้นำมีธรรมก็พาคนอื่นมีธรรมไปด้วย สุดท้ายเศรษฐกิจก็เสียจะฟื้นฟูกลับมาใหม่ก็ยากลำบาก มึงปล่อยมันไปเถอะผลของการกระทำมึงมีครั้งหน้ามึงก็อย่าไปเลือกแค่นั้นเอง แต่ถ้าประชาชนส่วนใหญ่เขาเลือกมึงก็ต้องยอมรับถ้ายอมรับไม่ได้มึงก็ย้ายประเทศ ปัญหาคือมึงไม่เคารพกติกากันมันมีกติกาของมันแต่มึงไม่เคารพกัน มึงมองเห็นโทษกันเยอะๆหน่อย ในเมื่อมึงไปไล่มันสุดท้ายมันก็ไม่ออก มึงจะไปไล่มันทำหาอะไร ปล่อยให้มันแสดงสันดานออกมาให้ครบวาระ แล้ววันหนึ่งมึงเห็นสันดานมันอย่างชัดเจนมึงก็รอ แล้วก็ถึงเวลามึงก็ค่อย ไปเลือกใหม่ เลือกใหม่ตามวาระเสร็จปุ๊บมึงก็อย่าไปเลือกคนเดิมก็แค่นั้นเอง มันผลประโยชน์มันอำนาจทั้งนั้น ก่อม็อบก็อำนาจของคนที่เกลียดชัง ถ้าไม่มีคนตั้งตน ขึ้นมาก่อมึงว่าจะก่อสำเร็จไหมล่ะ ก็ไม่สำเร็จ สุดท้ายแล้วมันก็ทำเพื่ออำนาจของตนเอง ทำเพื่อความโลภความโกรธความหลงของตนเอง มึงคิดว่าผู้นำเกลียดไหมล่ะเกลียดมันเกลียดไงมาเลยออกมาก่อม็อบ ทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองกูก็เชื่อนะว่าส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งกูก็ว่าทำเพื่อความเกลียดชังเป็นส่วนตัว คนเรามึงมันมีกิเลสมันไปด้วยอำนาจแห่งกิเลส มันจะเอาอะไรมาชอบธรรมในเมื่อมันเต็มไปด้วยกิเลสตัณหาอันหนาแน่น ความพยาบาทมึงว่าเป็นกิเลสหรือเป็นความชอบธรรมเป็นกิเลส แล้วไปยืนก่อม็อบกันดากระสาเสียเทเสียมึงว่านั่นความชอบธรรมหรือว่ากิเลส กิเลส มันกิเลสนะมันเริ่มด้วยกิเลสมันก็จบล่มจมก็ด้วยกิเลส นั่นเขาทหารปกป้องชายแดนมันเป็นเรื่องที่เขาไปทำให้เกิดประโยชน์หลวงตาท่านไปบริจาคของที่เกิดประโยชน์ก็ไปบริจาคได้ ไม่ได้ผิดอะไรเลยเพราะมันไม่ได้เป็นแบบเป็นฝั่งเป็นฝั่งเป็นฝั่งเป็นฝ่าย ทหารก็ไม่ได้มีฝ่ายเขาอยู่ฝ่ายประชาชน เขาอยู่ตรงกลาง ปกปักรักษาคุ้มครองประเทศชาติบ้านเมือง การไปช่วยทหารน่ะถูกต้องแล้ว ทหารคือคนลำบากลำบนที่ต้องไปเผชิญหน้า แต่หลายคนเอาการเมืองเข้าไปแก้ปัญหามันจะแก้ยังไงมันเป็นเกมการเมือง คนเราไม่ได้แก้ปัญหาด้วยความชอบธรรมไม่ได้เห็นประชาชนเป็นที่ตั้งแต่เห็นประโยชน์ส่วนตนเป็นที่ตั้ง เห็นเกมการเมืองของตัวเองเป็นที่ตั้งเห็นความรักษาผลประโยชน์หรือรักษาอำนาจของตัวเองเป็นที่ตั้ง นั่นแหละเรียกว่าเกมการเมือง มาเล่นเกมกันอยู่ตอนนี้แต่ไม่สนใจประชาชนจะเป็นยังไง มันน่าสลดสังเวชสังคมเราทุกวันเนี่ย มันจะหาความเจริญจากไหนมาในเมื่อทุกอย่างที่มันตัดสินใจกันมันอนุมัติกันมันอนุมัติภายใต้ผลประโยชน์ มันอนุมัติภายใต้อำนาจมันไม่ได้อนุมัติกันภายใต้ประชาชนประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง มันเอาประโยชน์ส่วนตนเองเป็นที่ตั้ง มันเอากิเลสเอาสันดานตัวเองเป็นที่ตั้ง เอากิเลสสันดานตัวเองเป็นมาตรฐานในการตัดสินเอาพวกพ้องตัวเองเป็นที่ตั้ง มันจะตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่มันจะอนุมัติอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายมันต้องปกป้องผลประโยชน์ของตัวเอง ถ้าเสียผลประโยชน์มันไม่ทำมันไม่เอา มันไม่ทำ คนก่อม็อบก็เหมือนกันนั่นก็ประโยชน์ส่วนตน ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ส่วนรวมเพียงอย่างเดียว กูเห็นม็อบแต่ละอันแต่ละอันนะเพราะมันเกลียดส่วนตัวทั้งนั้น พอเวลามันเกลียดส่วนตัวเสร็จปุ๊บมันก็รวบรวมคนออกมา คนที่มีคุณธรรมจริงๆนะหาได้ยาก ที่ทำเพื่อประโยชน์สังคมจริงๆโดยไม่มีความเกลียดชังเป็นส่วนตัว ผิดก็ว่ากันตามผิดถูกก็ว่ากันตามถูก จะให้กูไปไล่ใครไปด่าใครกูทำไม่ได้ กูก็ต้องอยู่ในกรอบของคำสอนพระเจ้า ใครอยากจะไปก็ไป ใครอยากจะทำอะไรก็ทำกูทำไม่ได้ กูมีกรอบของพระธรรมพระวินัยรักษา กูไม่สร้างความเบียดเบียนเดือดร้อนให้แก่ใคร ใครผิดกูก็ด่าด่าไปตามเหตุตามปัจจัยไม่ได้เอ็นเอียงต่อธรรม